วันที่ สาม หลังจากบิงซูผ่าตัดทำหมัน อยู่ในตู้แบบนี้ทั้งวันน่าจะเบื่อแน่ๆ ก็เลยปล่อยน้องออกมาเดินเล่นนิดนึง แต่เปิดประตูแล้วน้องก็ยังไม่ออกมาครับทุกคนลุกขึ้นมายืดเส้นยืดสายหน่อยลูก แล้วก็เดินออกมาครับ แล้วทันทีที่ลูกออกมาครับ เจ้าหมีเทาวิ่งมาอย่างไวเลยคำถามคือวิ่งไปไหนก่อน แล้วดูนะครับหมีเทาเขาเดินเข้ามาในตู้นี้ครับเพื่อจะไปกินอาหารของคุณแม่เขาซึ่งเป็นอาหารแบบเดียวกัน อ้าว <laughs> ไม่กินแล้วซะงั้น แล้วบิงซูก็เริ่มเดินสำรวจบ้างนะครับ สรุปหมีเทาเป็นห่วงคุณแม่บ้างหรือเปล่าเนาะที่วิ่งมาอย่างไวเมื่อกี้คงคิดว่ามีอาหารเปียกอยู่ในตู้แน่นอน ส่วนบิงซูเนี่ยดูแข็งแรงดีทุกอย่างเลยนะครับทุกคน แล้วน้องเนี่ยก็แอบกระโดดด้วย ไม่ได้ถ่ายตอนกระโดดมานะครับ ก็เลยพาไปให้คุณหมอดูแผลหน่อยดีกว่า ก็ตรงกับที่คุณหมอจะนัดพอดี หลังผ่าตัดมา สาม วัน พอมาถึงคลินิกปุ๊บน้องงงใหญ่เลยครับ น้องไม่ชอบข้างนอกเลย คุณหมอก็เช็คแผลให้นะครับ โดยรวมเนี่ยก็ดูปกติดี แต่พอดูใกล้ๆอีกทีเอาแอบบวมนิดนึงนะ กลับไปบ้านรอบนี้ห้ามกระโดดแล้วนะบิงซู คุณหมอก็ใส่ยาให้นิดนึงแล้วก็ปิดแผลครับ กลับมาถึงบ้านก็กินน้ำใหญ่เลย บิงซูมีนัดตัดไหมทีหนึ่งวันพุธนี้ ครบ เจ็ด วันพอดีไว้มาอัปเดตกัน